ผู้ที่เรียกเขาออกมาคือเจ้าเหรอ
ใช่แล้วแหละฉันเองอ่ะเป็นคนเรียก
เจ้าอยากได้อะไร จงบอกมา
ไง
ข้าจะให้พรเจ้าหนึ่งประการ หน่อยแน่ โลกนี้จะต้องเป็นไปตามที่หมอนั่นต้องการอย่างนั้นเหรอเนี่ย
โอ้ยเราอุตส่าห์เหนื่อยยากมาจนถึงขั้นนี้แล้ว
หนีดีกว่า
งั้นฉันนี่จะขอนะ
ว้าวตัวเริ่มเทิมเลยนั่นเหรอมังกรน่ะ
โถความปรารถนาของเรา
โอ้ความใฝ่ฝันของฉัน
ฉัน
พลังคลื่นเต้า โธ่ไม่ได้ผลแฮะ ท้องมันหิวก็เลยไม่ค่อยจะมีแรงเลยอ่ะเอาละจะต้องออกไปพบมังกรให้ได้เลย พลังคลื่น เต้า
ว่าไงรีบบอกมา
คือฉัน
โอ้ ถ้าเราชิงขอพรตัดหน้ามันก่อนก็สิ้นเรื่องดีละ
ฉันอยากจะขอ
อ๋อ
ฉันอยากจะ ขอให้ครอง
ผมขอกางเกงใน ด้วย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มาแวว
สะใจจริงๆสมน้ำหน้าไอ้เจ้าหมอนั่นน่ะ
ความทะลึ่งของอูลอนเป็นประโยชน์วันนี้เอง
ลำบากแทบตายมันเอาไปแค่เนี้ยฮะ
ข้าได้ให้พรหนึ่งประการตามที่ปรารถนาแล้วข้าลาก่อน
อ้าวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เออ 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 ไปจ้อยเฉยดุยวัยรุ่นเซ็ง
ดราก้อนบอลพุ่งปรี๊ดหายไปหมดเลยอ่ะ
เมื่อดราก้อนบอลให้สิ่งที่ปรารถนาแล้ว มันก็จะกระจัดกระจายออกไปอีกนะสิ
งั้น ลูกบอลที่ฉันเอาไว้ดูต่างหน้าท่านปู่ก็พลอยหายปริดไปด้วยอะเด
นี่ทำไปได้
<laughs> สำลิดผล
เจ้าหมูมีความผิดโทษประหารจับตัวมัน
ฮะ เฮ้ยอย่านะ
เฮ้ยแล้ว
หยุดนะ